สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ สามร้อยบาททุกรายการนะครับห้าหกสี่นะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จไกซือนะครับเนี่ยครับ สมเด็จไกซือเป็นเนื้อโลหะนะเป็นเนื้อไม่เหล็กนะครับเนี่ยครับ เนื้อไม่เหล็กนะครับดูโลหะติดนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จไกซือนะครับ ดูดไม่เหล็ก ดูด ดูดเหล็กติดนะครับเนี่ยครับหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จ วัดเกศชัยโยนะครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะเป็นสมเด็จเก่านะครับ มีคราบ ฝุ่นคราบดินคราบ คล้ายๆคราบกุนะครับหลังมีตายางนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับสองสี่แปดสามนะครับ เหรียญหลวงพ่อปานนะครับหูเชื่อมนะครับ สภาพสวยนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ ดูตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพันรอดนะครับ เป็นพันรอดเนื้อดินนะครับหมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับหลังแบบนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ เนื้อผงนะครับลงรักนะครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็นพระอาจารย์ฟั่นนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ ปีสองศูนย์นะครับ หมายเลขเก้านะครับ เป็นเหรียญ ห้าสุปฏิปันโนครับเนี่ยครับ อุบลนะครับ ปีหนึ่งหกนะครับเนี่ยครับ ปีหนึ่งหกพศลึกนะครับ สายกรรมฐานนะครับเนี่ยครับ มีพระอาจารย์จันทร์พระอาจารย์อ้วน พระอาจารย์เสา พระอาจารย์มั่นนะครับ ห้าเกจินะครับ สายกรรมฐานนะครับ ปีหนึ่งหกนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบนะครับ เป็นเหรียญ เหรียญเก่านะครับ พระธรรมสามีนะครับ หลังเป็นเป็นเหรียญกไลทองเก่านะครับ หลังเป็นแม่โพธิ์ศพนะครับ ไกลทองเก่านะหมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อบุญนะครับ วัดวังมะนาวนะครับ เหรียญหลวงปู่บุญวัดวังมะนาวนะครับ ปีสิบ ปีสิบหกนะครับเนี่ยครับ ต่อไปหมายเลขสิบสองนะครับ เป็นแหนบลงยานะครับ หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะครับเนี่ยครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นเข็มกัดนะครับ เข็มกัดหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะครับ ไกลทองลงยานะครับ สิบสามนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดนะครับ วัดบางน้ำวนนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับ มีตะไบหยาบๆนะครับ สิบสี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ เหรียญหล่อนะครับเนี่ยมีรอยประกบด้านข้างนะครับ หลวงพ่อทานะครับ วัดพะเนียงแตกนะครับ สิบห้านะครับ เป็นรูปถ่ายนะครับ หลัง สีพึ่งเขียวหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อท่ามหลังสีพึ่งเขียวนะครับ สิบหกนะครับเป็น ล็อกเก็ตนะครับหลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลานะครับเนี่ย ปู่ศรีวัดอ่างศิลาชลบุรีนะครับเนี่ยครับ สิบเจ็ดนะครับเป็น ล็อกเก็ตหลวงปู่เคนวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับ ที่ระลึกสร้างโบสถ์เขาอีโต้นะครับปาจีนนะครับ หลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับ สิบแปดนะครับเป็น แก้วสารพัดนึกนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเนี่ยครับ สิบเก้าเหมือนกันครับแก้วสารพัดนึกหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเนี่ย ได้มาพร้อมกันนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นล็อกเก็ตรูปหัวใจนะครับหลังยันเกาะเพชรนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นี่ครับได้มาพร้อมกันที่เดียวกันนะครับสามรายการหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเจริญนะครับ หลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณนะครับนี่ครับ รูปถ่ายเลี่ยมเก่านะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็น พระผงจันลอยหลวงปู่โต๊ะนะครับออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นพระถ้ำเสือนะครับ พระถ้ำเสือนะครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นหล่อโบราณหลวงปู่รอดวัดสามไถอยุธยานะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับหลวงปู่รอดวัดสามไถอยุธยานะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับหมายเลขยี่สิบห้านะครับลักเก่านะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตะโนดหลวงนะครับ สองสี่เก้าสองนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นคุณแผนวัดบ้านกลางนะครับ แผนวัดบ้านกลางนะครับหมายเลขยี่สิบเก้านะครับ เลขยี่แปดนะครับ เมื่อกี้หมายเลขยี่แปดหมายเลขยี่สิบเก้าเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อพันวัดเขาล้อนะครับ ปีสามห้านะครับเนี่ยครับนครสวรรค์นะครับ ปีสามเก้านะครับ หลวงพ่อพันวัดเขาล้อปีสามเก้านะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ สามสิบนะครับ เป็นเหรียญมหาเศรษฐีนะครับ หลวงปู่คำพันธ์นะครับ พร้อมกล่องนะครับ เหรียญมหาเศรษฐีหลวงปู่คำพันธ์นะครับ พร้อมกล่องนะครับนี่ครับ มีหมายเลขนะครับต่อโค้ดมีหมายเลขนะครับ มหาเศรษฐีนะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับสำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ